เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เฮ้ยเด็ก เป็นหาอะไร เจ็บขาลูกทางขาทางขานะลูกเอ้ยทางขา เฮ้ย นี่ลุงเหรอ เฮ้ยเทป จะทิ้งไว้ในกล่อง เปิดดู หรือทิ้งถังขยะ อยากรู้ต้องเปิดดูใช่ไหมครับท่านผู้ชม คุณมั่นใจหรือเปล่า มั่นใจครับ ผมอยากบวกอยู่แล้ว เอ้า มึงแอบถ่ายกูตอนนอนเหรอ ไอ้โรคจิต วิตฐาน เฮนไต กูหลับอยู่ และมีคนมาแอบถ่าย เป็นไร อุ้ย ผีตามมาถึงห้อง ฉัน ฉันขยับไม่ได้ โดนผีอำแล้วมึง อย่าโดนผีอมแล้วกัน มันมาถึงห้องนะครับ เฮ้ยเหี้ยมันปีนขึ้นมาแล้วไอ้สัส โดนผีอม มันเขียนว่า ending สอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ